พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
สุภาพรจุลสุภาคลังจังหวัดลำปางจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรหลักประจำรุ่นที่ ห้าทับหกสาม รหัส ห้า บี หนึ่งแปดห้า ค่ะ
สวัสดีครับกระผมพันจ่าตรีธานีต้าวงศารหัส ห้า เอ หนึ่งห้าเก้า จิตอาสาเก้าสี่หลักสูตรหลักประจำรุ่นที่ห้าทับหกสามเป็นเบ้าเป็นแม่พิมพ์ครับ วันนี้นะครับต้านะครับกับพี่ติ๊กครับ
ค่ะ
จะนำทุกทุกท่านนะครับได้รับชมการทำกิจกรรมนะครับจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันที่ระลึกนะครับ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและวันที่ระลึกมหาบรมราชจักรีวงศ์นะครับ พี่ติ๊กครับพอจะมีกิจกรรมมีรายละเอียดอะไรที่จะทำวันนี้บ้างครับ
ค่ะวันนี้ในส่วนของกิจกรรมจิตอาสานะคะจะเป็นในเรื่องของ การจัดกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาศาสนสถานนะคะซึ่งวันนี้เราจะมาทำความสะอาดนะคะในบริเวณ
วัดม่อนพญาแช่นะครับ
ม่อนพญาแช่นะคะซึ่งตั้งอยู่ใน หมู่ที่หนึ่งนะคะตำบลพิชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะคะซึ่งนอกจากมีกิจกรรมในเรื่องของการทำความสะอาดแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมีกิจกรรมในเรื่องของการปล่อยพันธุ์ปลานะคะบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยโจ้นะคะซึ่งก็อยู่บริเวณใกล้ๆกับวัดม่อนพญาแช่แห่งนี้นะคะแล้วก็มีการจัดทำป่าเปียกนะคะซึ่งก็จะช่วยในเรื่องของทางด้านแหล่งน้ำนะคะอันนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะได้มาติดตามนะคะว่าในแต่ละกิจกรรมทาง จิตอาสาภาคประชาชนนะคะและในส่วนของจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ นะคะและส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็เข้ามาร่วมกันเพื่อทำกิจกรรมในเรื่องของการพัฒนาศาสนสถานในวันนี้นะคะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราเรียน เดี๋ยวเราพาไปดูในแต่ละกิจกรรมเลยนะคะ
ครับ ครับผมครับเชิญเลยครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
ครับณบริเวณนี้นะครับคืออ่างเก็บน้ำห้วยโจ้นะครับที่เรามาทำพิธีปล่อยปลาวันนี้นะครับพี่ติ๊กครับวันนี้เราปล่อยพันธุ์ปลามีกี่ชนิดบ้างครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะในการปล่อยพันธุ์ปลานะคะ เราจะมีทั้งหมดสามชนิดด้วยกันนะคะ ก็คือในส่วนของปลาตะเพียนขาวนะคะ ปลายี่สกนะคะ ปลากระจาด และเพิ่มเติมอีกหนึ่งชนิดก็คือในส่วนของปลากระแหนะคะ ซึ่งทั้งหมดในส่วนของพันธุ์ปลาที่ปล่อยในวันนี้นะคะ ซึ่ง ห้วยอ่างเก็บน้ำห้วยโจ้จะมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ ไร่นะคะ พันธุ์ปลาที่ปล่อยในวันนี้จะมีพันธุ์ปลาทั้งหมด หนึ่งแสนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ตัวนะคะ เพื่อปล่อยในบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยโจ้แห่งนี้นะคะค่ะ
การทุกท่านนะครับ ผมนายสุเทพเพชรพงศ์ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่พิทักษ์ ที่สิบสาม สาขาลำปาง
พาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้นั้นสดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมทั้งเสรีทั้งที่ทำไว้ ลงสายทานน้ำใจไหลไปทั่วแดน พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
ครับวันนี้ต้ากับพี่ติ๊กนะครับอยู่กับท่านผู้ว่านะครับท่านผู้ว่าครับวันนี้กิจกรรมเราทำนี่มีอะไรบ้างครับท่านผู้ว่าครับ
ครับก็ วันนี้ถือว่าเป็นวันดีนะครับของจังหวัดลำปางเราเนี่ยนะครับ วันนี้นอกจากทำจิตอาสา นะครับที่วัดม่อนพญาแช่แล้วเนี่ยนะครับวันนี้เรายังมีการเปิดนะครับ โครงการป่าเปียกนะครับซึ่งเป็นความคาดหวังของพี่น้องประชาชนชาวลำปางนะครับวันนี้ก็ ถือว่าจะเป็นโครงการที่จะมีการสูบน้ำจาก อ่างเก็บน้ำแห่งนี้ขึ้นพื้นพื้นที่สูงนะครับ ก็ได้รับความกรุณาจากทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในการพิจารณาอนุญาตให้ใช้พื้นที่นะครับแล้วก็ใช้งบประมาณของกองทุนพัฒนารอบโรงไฟฟ้านะครับ ก็ จะมาทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยนะครับในเรื่องของการสูบน้ำขึ้นพื้นที่สูงหลังจากนั้นก็จะเป็นลักษณะของคลองไส้ไก่นะครับ โดยเราจะมีเทคโนโลยีต่างๆนะครับ นะฮะก็ ทั้งสาม แห่งเนี้ยขอใช้พื้นที่ประมาณไม่เกินสิบห้าไร่แต่จะครอบคลุมพื้นที่นะครับของป่าดอยพระบาทเนี่ยประมาณห้าร้อยไร่นะครับอันนี้ก็จะใช้น้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยโจ้แห่งนี้นะครับในขณะเดียวกันนะครับกิจกรรมที่สามเนี่ยนะครับได้รับความกรุณาจากท่านประมงจังหวัดลำปางนะครับในการที่นำพันธุ์ปลามาปล่อย นะครับอันนี้ก็จะสร้างในเรื่องของ มีปลานะครับหลากหลายชนิดนะครับซึ่งมาปล่อยในวันนี้ในอ่างเก็บน้ำห้วยโจ้นะครับก็ถือว่าเป็นโครงการหรือกิจกรรมที่ส่วนราชการภาคเอกชนนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนชาวลำปางเนี่ยมาร่วมกันนะครับ ทำกิจกรรมดีๆเนื่องจากในวันจักรีนะครับวันที่เราระลึกถึงพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับซึ่งเป็นปฐมกษัตริย์นะครับในราชวงศ์จักรีของเราครับ
ค่ะก็จะขอเล่าตำนานพระธาตุม่อนพระยาแช่นะคะหรือว่าวัดม่อนพระยาแช่นะคะซึ่งในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าได้เสด็จมาถึง กุกุตตะนครในเมืองเวียงดินนะคะหรือว่าเรียกว่าวัดสีล้อมนะคะพร้อมด้วยฤาษีห้าองค์นะคะทรงฉันภัตตาหาร เสร็จแล้วก็ทรง บ้วนพระโอษฐ์นะคะ พระฤาษีเอาภาชนะแก้วมารองรับน้ำบ้วนพระโอษฐ์นะคะเกิดกระด้างกลายเป็นพระธาตุนะ พระฤาษีทั้งห้าเห็นเกิดอัศจรรย์ใจ เกิดความเลื่อมใสและปิติยินดียิ่งจึงทูลถามว่าจะให้นำพระธาตุไปประดิษฐานที่ไหนจึงจะสมควรพระพุทธองค์เล็งเห็นว่า สถานที่นี้จะมีผู้คนมากมายเพื่อให้เป็นประโยชน์และเป็นที่พึ่งแก่ คนทั้งปวงจึงตรัสว่าทางทิศตะวันออก มีภูเขาชื่อเขลังบรรพต เอาพระธาตุนี้ไปบรรจุไว้ที่นั้น แล้วทรงอธิษฐานถอดเอา พระนะคะ หรือว่าเล็บนะคะ และพระเกศาผม เอาไปบรรจุไว้ด้วยกันพระฤาษีทั้งห้าพร้อมด้วยพระอินทร์ก็รับ พระธาตุทั้งสามอย่างมุ่งหน้าไปสู่เขลังบรรพต หรือว่าม่อนพระยาแช่ พระอินทร์ได้เนรมิตสถานที่บรรจุพระธาตุเป็นช่องลึกสิบวากว้างแปดศอก
ครับสำหรับท่านใดที่อยากจะเป็นหนุ่มเป็นสาวนะครับเรามีตัวยาสี่ขนาดนะครับขนาดแรกนะครับคือเมื่อเราแช่ไปในอ่างยานะครับเนาะแล้วก็เอาขนาดที่หนึ่งใส่ไปนะครับจะทำให้น้ำขุ่นข้นขึ้นมาเหมือนเหมือนข้าวยาคูนะสีเหมือนข้าวยาคูนะครับ เมื่อน้ำขุ่นข้นเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ตัวยาขนาดที่สองนะครับพอใส่ไปแล้ว ร่างกายคนที่แช่อยู่ในอ่างยาก็จะเกิดการเคลื่อนไหวดิ้นไปดิ้นมานะครับเนาะ สักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ใส่ยาขนาดที่สามไปนะครับ เมื่อใส่ไปแล้วก็จะมีเริ่มมีชีวิตชีวากลับมาเหมือนเดิมนะครับ สุดท้ายครับขนาดที่สี่ครับใส่ไปแล้วก็จะ พูดจาได้กลับกลายเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นได้นะครับ
พระฤาษีองค์ที่ห้าน้องสุดท้องนามว่าสุพรหมฤาษี เป็นผู้มีวิชาสามารถชุบคนแก่ให้กลายเป็นคนหนุ่มได้ในขณะนั้นยังมีพญาลัวคนหนึ่งชื่อพญาวุฒโธ มีอายุได้หนึ่งร้อยปี อยู่ขุนแม่ละมิงเชียงใหม่ ได้ทราบข่าวจากพรานป่า ก็อยากกลายเป็นคนหนุ่ม จึงสั่งให้เตรียมไพร่พลให้พรานป่านำทาง ใช้เวลาเดินทางประมาณครึ่งเดือน จึงเดินทางมาถึงวัดม่อนพระยาแช่ พอมาถึงพระฤาษีจึงถามว่า พระองค์เสด็จมาที่นี้ด้วยมีธุระประสงค์สิ่งใด พญาวุฒโธตอบว่า ข้าพเจ้าทราบว่าท่านสามารถชุบคนแก่ให้กลายเป็นคนหนุ่มได้ เมื่อแจ้งความประสงค์แล้ววันรุ่งขึ้น พระฤาษีก็ผสมยาสี่ขนาน ใส่หม้อดินต้มทิ้งไว้ให้เย็น แล้วพระฤาษีจึงบอกให้พญาวุฒโธลงไปนอนในอ่างยา แต่พญาวุฒโธกลัว เมื่อเห็นดังนั้น ขอให้พระฤาษีทดลองให้ดูก่อน ก่อนจะลงอ่าง ยาพระฤาษีก็ได้อธิบายให้พญาวุฒโธให้รู้จักวิธีผสมยา จนเป็นที่เข้าใจ โดยให้ใส่ยาเป็นระยะ
เมื่อพระฤาษีได้อธิบายให้พญาพุทโธได้ทราบถึงขั้นตอนในการผสมยาเป็นจำนวน สองถึงสาม ครั้งซักซ้อมกันจนพิธีเข้าใจเรียบร้อยแล้วนะครับ พระฤาษีก็ลงนอนในอ่างยานะครับ แล้วก็สลบละลายกลายเป็นน้ำไปนะครับ พญาพุทโธก็นำยาขนาดที่หนึ่งครับใส่ลงไปในอ่างยานะครับ ก็เกิดปรากฏการณ์น้ำขุ่นมัวเหมือนสีข้าวยาคูนะครับ ก็ทำตามขั้นตอนที่บอกครับใส่ยาขนาดที่สองลงไปนะครับ พระฤาษีก็ไหวตัวดิ้นขึ้นมาเหมือนเหมือนงูนะครับเกี่ยวกันชูคอขึ้นมาเหมือนงูเห่านะครับ พญาพุทโธเห็นดังนั้นก็ตกใจกลัวจนตัวสั่นนะครับ เกิดความประหม่าครับหยิบผิดหยิบถูกครับไปหยิบเอายาขนาดที่สี่ใส่ลงไปนะครับทำให้เนื้อตัวของพระฤาษีเกิดการกระด้างแน่นิ่งไม่ไหวติงนะครับพญาพุทโธก็หยิบเอายาขนาดที่สามครับใส่ลงไปอีกนะครับ พระฤาษีก็แน่นิ่งไม่ไหวติงแต่ประการใดนะครับ เป็นอันว่าพระฤาษีสิ้นใจตายณอยู่ที่นั้นนะครับ
ยิ้มยิ้มที่ขอไอ้นี่
พญาพุทโธเห็นดังนั้นนะครับ ก็เกิดความเสียใจเป็นอย่างมากครับ เมื่อกลับไปถึงบ้านก็เกิดความกระวนกระวายใจ จิตใจคิดอยากกลับมายังที่อยู่ของพระฤาษีตลอดเวลานะครับ ในที่สุดก็เดินทางกลับมายังดอยยักษ์ศักดิ์กิตินะครับ หรือว่าเขลางบรรพตนะครับ แล้วก็นอนแช่ในอ่างยาสิ้นใจตาย สถานที่นอนตายที่นั้นจึงเรียกว่าม่อนพญาแช่มาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ